นะครับมาพูดถึงสาวนี้บ้างดีกว่านะครับที่เรียกว่าธรรมะธรรมโมมากเลยครับคุณกิ๊กนะครับแต่คนอาจจะติดภาพเธอเล่นเป็นแบบว่าบางทีก็เป็นบทนางร้ายเธอก็เล่นร้ายได้สุดๆเลยทีเดียวพอเล่นแบบว่าเป็นแบบว่าโอ้โหคุณหญิงคุณนายเธอก็เล่นได้ดีจริงๆเรียกว่าได้ทุกบทบาทเลยตอนนี้เนี่ยก็มีไปถามถึงความรักของเธอกันดีกว่าเพราะเห็นเธอเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างติดตามกันครับ
อ่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สวยใสตลอดกาลจริงๆเลยครับสำหรับนักแสดงสาวใฝ่ธรรมะครับอย่างคุณกิ๊กมยุรินทร์ครับที่เดินทางสายกลางลิ้มรสพระธรรมมานานจนหลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่าเธอคิดจะมีความรักแบบคนทั่วไปหรือไม่เพราะว่าเธอเนี่ยเคยบอกนะครับว่าการมีความรักก็เหมือนมีภาระครับ
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็แก่แล้วเนาะเข้ามาเราก็รู้เนาะอะไรเงี้ยแต่ก็จะคุยกันนะคะว่าเออเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าแบบเอาคบคบกันยาวๆดีกว่าอย่าคบกันแบบ หวือหวือหวาหวาหรือว่าแบบคบกันแล้วไปกินข้าวฟรีดูหนังฟรีอะไรเงี้ยไม่เอานะ <laughs> อะไรเงี้ยคือขอเป็นแบบเราจริงใจต่อกันเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยดีกว่าค่ะปิดใจเลยไหมหรอ มันก็ไม่ได้ปิดนะแต่ว่ามันเป็นภาระ <laughs> คือเนื่องจากพอเราปฏิบัติธรรมเราก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะทุกอย่างมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนทุกอย่างมันเป็นแค่สิ่งชั่วคราวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าโอ้ถ้าเราจะมีชีวิตรักที่แบบว่าแต่งงานมีครอบครัวอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบ คนอื่นเขามีเราดีใจด้วยนะแต่เป็นเราเรารู้สึกว่าเราไม่เสียสละมากพอขนาดนั้นเราอาจจะไม่เหมาะกับการมีภาระเยอะ <laughs> เพราะว่ามันจะหนักไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์บวชกับเปอร์เซ็นต์แต่งงานอันไหนดูมีแนวโน้มมากกว่ากันดูบวชจะดูมีแนวโน้มมากกว่า ก็เคยคิดแวบๆนะคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเหมือนแบบ ทำใจไม่ได้ที่ต้องโกนหัวแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้หญิงอยากจะลองทำเหมือนกันนะเพราะว่าการบวชเนี่ยมันเหมือนกับเรา เราได้ firm ตัวเองว่าณวันนี้เราจะขอเดินมุ่งทางสายพรหมจรรย์อย่างเดียว
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าชีวิตตอนนี้มีความสุขกับการศึกษาพระธรรมจริงๆนะคะยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับจิตอันบริสุทธิ์นี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวหารันเวย์
อืมเลอค่านะทั้งสวยแล้วก็แบบ
เฮ้ยจริงๆนะครับแล้วดูดิบอกว่าผิวพรรณผ่องใสแบบยังดูเด็กอยู่เลยนะครับไม่ว่าถ้าเกิดได้ดูเป็นต่อนะใช่ไหมเมื่อก่อนโหดังมากเลยก็ใครติดตามคือตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้บอกเลยว่าหน้าคือไม่เปลี่ยนเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หันมาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ใจบุญ ค่ะ อืม ค่ะ สวยเหมือนเดิม ใช่ อืม
บอกตัวเองอยู่เนี่ยแหละครับนะครับอ่ะตอนนี้เรามีข่าวอัปเดตนะครับที่เรียกได้ว่าอัปเดตสดๆเลยนะครับกับ
<laughs> อ่ะนี่มีประเด็นร้อน ค่ะ
Instagram ของคุณแอมนะครับในตอนนี้เนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกันออกมาว่าเฮ้ยทะเลาะคุณอ้ำหรือเปล่าหรือว่ามีป่ระเด็นอะไรกันหรือเปล่าสองคนนี้จะดีกันหรือว่าจะเลิกกันหรือเป็นยังไงตอนนี้
ใช อัปเดตแล้ว
นี่เลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับพี่ลูกแก้ว
ค่ะ คุณแอมนะคะก็อัปเดตมาค่ะบอกว่าขอบคุณที่คอยติดตามและให้กำลังใจเราสองคนนะครับเราได้มีโอกาสมานั่งคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วแล้วก็รู้สึกว่าความรู้สึกของเราที่มีให้กันเนี่ยยังเหมือนเดิมตลอดสองเดือนกว่าๆที่ผ่านมาต้องขอโทษอีกครั้งนะครับที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไร
อืม อ่า
เป็นเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะให้เวลาตัวเองได้คิดทบทวน
อืม
แต่วันนี้เราสองคนได้รู้แล้วครับ ผมไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เราจะพยายามทำทุกทางให้ดีที่สุดครับ
อืมนะครับก็คงจะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า
อืม
ก็คงจะกลับมาเหมือนเดิม
อืมภาวนาให้เป็นอย่างนั้นเนาะ
เนาะ ใช่แล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้มีคอมเมนต์เข้ามามากมายรักกันนานๆขอให้แต่งงานกันเร็วๆนี้ขอให้รักกันนานๆก็ติดตามกันได้นะครับใน
แฟนคลับที่เชียร์จะได้ อืมสมหวัง ค่ะ อืม
Instagram ของคุณแอมเนาะนะครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ
โอเคเลย
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมากับ Seoul Inside ค่ะ ใครเป็นแฟนของอีจุนกีมีข่าวมาอัปเดตกันด้วยค่ะ